อันนี้คือเป็นเทคนิคก่อนที่จะพาแอนนี่เต้นนะคะดูนะคะเล่นกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้แอนนี่เต้น,นะะต <te อย่างนี้นิ่ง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 นิ่นิ่ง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 นนิ่งน,นะะิ่ง